ที่แต่งงานมีครอบครัวอย่างแก
มึงกล้าขึ้นเสียงกับกูขนาดนั้น
ยิ่งดูก็ยิ่งน่าสมเพช
เอาคุณกลับมาแล้วเหรอคะ
ครับ เอ่อฝากไปเก็บเสื้อนี้ให้หน่อยดิ
ได้ค่ะ
กินข้าวกันลูก
ขอบคุณครับ
อาม นี่หมายความว่ายังไง ถุงยางนี้คุณเอาไปใช้กับใครมา
จะซ้อซีอะไรตั้งนานเนี่ยฮะ ผมทำงานมันเหนื่อยๆผมอยากจะพักผ่อน แล้วก็ข้าวเนี่ย ผมไปกินละ กินไม่ลง
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอาม หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ คุณกล้าทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง เราสองคนแต่งงานกันแล้วนะอามอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เฮ้ย อะไรนักหนาวะฮะ ผู้หญิงพวกนั้นอ่ะ เป็นแค่ที่ระบายอารมณ์ของผมเท่านั้นแหละ พวกมันได้เงินส่วนผมได้ความสุขมันก็แฟร์ๆกันนี่นะ
คุณเห็นผู้หญิงเป็นตัวอะไรอะ ถึงกล้าพูดนะผู้หญิงเป็นแค่ที่ระบายอารมณ์อะ ทำไมคุณถึงทำแบบนี้
มึงกล้าขึ้นเสียงกับกูงั้นนะ
อาม ทำไมคุณถึงได้เร็วขนาดนี้ คุณกล้าเหยียบย่ำแม้กระทั่งเพศแม่ตัวเองเลยเหรอ
มึงกล้าว่ากูงั้นเหรอ ว่ากูเลวงั้นเหรอ
หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
กล้าตบกูงั้นเหรอฮะฮะ
ใจเย็นมั่งลูก นี่แกทำบ้าอะไรอ่ะถ้าลูกฉันตายไปนะเอาแกตายแน่
แค่นี้ไม่ตายหรอกค่ะ
แกกล้าพูดแบบนี้ได้ยังไง นี่แกกล้าตบฉันเหรอ
ทำไมฉันจะไม่กล้าคะคุณเนี่ยเป็นแค่แม่ผัว ไม่ใช่แม่ฉ ฉันซะหน่อย
ก็อย่างว่าแหละนะ ของเก่าแก่อย่างเธอใครเขาจะกินได้ตลอด ยิ่งดูก็ยิ่งน่าสมเพช
ทำไมจะกินไม่ได้หรอคะคุณแม่ ในเมื่อพ่อของอาม หรือว่าพ่อของแม่ ก็ยังกินแม่อยู่ ก็ไม่แปลกหรอกค่ะ ที่อามเนี่ย ยังกินของเก่าของแก่แบบหนูได้เหมือนกัน แปลกจังเลยนะคะ ไม่รู้ว่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่เนี่ย ไปเอาสันดานเหี้ยๆแบบนี้มาจากใคร เอ๊ะ หรือว่า มันตกทอดมาจากแม่สู่ลูกกันแน่
มึงเขาว่าแม่กูเหรอ ฮะ
แค่เนี้ย มันยังไม่เจ็บเท่าที่มึงกับแม่มึงทำกับกูหรอกนะ วันเนี้ย กูไม่เอามึงตายตรงเนี้ยมันก็ดีแค่ไหนแล้ว
เอาไปซักด้วย สมน้ำหน้ามัน
เกะกะชิบหายเลย
พรุ่งนี้มึงไปหย่ากับลูกกูเลยนะ
ฉันหย่าอยู่แล้วค่ะไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันเนี่ยก็จะไม่มีวันทนกับบ้านนรกนี้เหมือนกัน
ผู้หญิงที่แต่งงานมีครอบครัวอย่างแก ใครเขาจะเอาไปเริ่มต้นใหม่ คงยากหน่อยละ
เก็บปากของคุณแม่ไว้กินข้าวเถอะนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงชีวิตของหนูหรอกค่ะ เป็นห่วงตัวเองก่อนเนาะ แก่ขนาดเนี้ย จะเข้าโรงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
แม่ พอแล้วครับ โบ คือ ผมผิดไปแล้วโม ผมขอโทษนะ คุณให้โอกาสผมอีกครั้งหนึ่งนะผมสัญญาว่า ผมจะไม่ทำแบบนี้อีก
ไม่มีมึงอยู่ในชีวิตกูเนี่ย ก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกนะ กูจะบอกมึงไว้ให้นะอาม ผู้หญิงเนี่ย ไม่ได้อ่อนแออย่างที่มึงคิดหรอก คุณแม่คะ ก่อนที่ลูกชายของคุณแม่จะไปเอากับใครเนี่ย ก็พาเขาไปตรวจอวัยวะก่อนนะคะ ฉัน
แกพูดแบบนี้ได้ยังไง
โดนเหรอ
โดนไหม เรียบร้อย
จริงอ่ะ
โดนมือ
นี่มึงตบกูเหรอฮะ
ไม่ถึงมือฝั่งนั้นได้ไหม
เออเดี๋ยวกูตรงนี้เดี๋ยวกูตัดกล้อง
นึกว่ามีฉันไงหัน
ผมเจ็บมาก
แกรีบไปหย่ากับลูกฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันหย่าอยู่แล้วค่ะ ไม่ต้องบอกฉันหรอก จะไม่ได้ละ
ใช่ พอค่ะ